สวัสดีครับ นี่คือภาพตัวอย่างบนเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นตัวอย่างภาพ cartoon ลายเส้นขาวดำนะครับ ซึ่งเขาได้ทำการวาดจากภาพสีนะครับ ในเว็บนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนการวาดภาพเหมือนนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำภาพสีต้นฉบับนั้นให้กลายเป็นภาพลายเส้น cartoon ขาวดำนะครับ นี่คือภาพจริงนะครับ เสร็จแล้วก็ทำให้เป็นลายเส้นตรงนี้นะครับ ซึ่งในเว็บนี้นะครับ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาใช้อะไรวาดนะครับ อาจจะเป็น Illustrator หรือโปรแกรมที่นะครับทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ในคลิปนี้ของเรานะครับ เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า PowerPoint นี่แหละครับ มาทำภาพในลักษณะนี้นะครับ โดยนะครับตัวอย่างนะครับ นี่คือภาพสีของเรานะครับ เมื่อใช้ PowerPoint แปลงแล้วนะครับ ก็จะได้ภาพขาวดำในลักษณะนี้นะครับ อาจจะไม่คมชัดมากเหมือนกับเขานะครับ ก็ถือว่าได้ใกล้เคียงนะครับในการสร้างงานนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรหรือครับ เราก็จะมาทำกันเลยนะครับ ก็จะสร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมานะครับ ไปที่ เค้าโครงว่างเปล่านะครับ ทีนี้ จะ ใช้ภาพ นี้เลยนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ซึ่งถ้าใครมีภาพที่มีผืนหลังติดมาด้วยนะครับ และ ต้องการเอาผืนหลังออกให้เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ให้กลับไปดูคลิปที่ เว็บครูอภิวัฒน์ได้สอนไว้นะครับ เช่นนะครับ คลิปวิธีการออกแบบกราฟิก PowerPoint ร่วมกับ Clipping Magic นะครับ เวลาทำเสร็จนะครับ ก็จะได้ภาพลักษณะนี้นะครับ หรือคลิปที่ชื่อว่าการลบฉากหลังรูปภาพด้วย PowerPoint 2016 นี้นะครับ อันนี้ก็จะไม่สาธิตอีกนะครับ เพราะว่าทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ก็จะพาทำนะครับ ภาพเป็นขาวดำเลยนะครับ เมื่อเราได้ภาพต้นฉบับแล้วนะครับ อันดับแรกเลย เราก็ไปที่เมนูรูปแบบเลยนะครับ จากนั้นมาที่การแก้ไข แล้วไปที่ ทำให้คมชัดขึ้น 50% นะครับ คือรูปนี้คลิก 1 ครั้งนะครับ รูปเราจะคมชัดขึ้น 50% ให้ทำการคลิกเมาส์ขวาที่รูปนี้ แล้วตัดเลยนะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ที่ว่างขึ้นมา แล้วทำการวางนะครับ แต่ในการวางนี้นะครับ ให้เลือกการวางแบบรูปภาพนะครับ คือปุ่มนี้นะครับ รูปภาพคลิกลงไป เมื่อเราวางเสร็จให้ไปที่เมนูรูปแบบเป็นครั้งที่ 2 แล้วไปที่การแก้ไขเหมือนเดิม คลิกลงไปที่ทำให้คมชัดขึ้น 50% นะครับ คลิกลงไป รวมกับของเดิมตอนนี้ก็คือชัดขึ้น 100% แล้วนะครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วก็ตัดอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วคลิกขวาทำการวางเป็นรูปภาพอีกนะครับ ไปที่เมนูรูปแบบ ไปที่เมนูเดิมครับ การแก้ไข แล้วมาที่ทำให้คมชัดขึ้นอีก 50% ตอนนี้รวมทั้งหมดก็จะเป็น 150% แล้วนะครับ คลิกเมาส์ขวาตัดนะครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วก็วางรูปภาพนี้ เมื่อวางเสร็จทีนี้เราจะทำการแปลงรูปนี้ให้เป็นขาวดำนะครับ เพราะว่าทำให้ชัดขึ้นแล้ว 150% หรือมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับ ต้องลองดูได้หลายรูปแบบนะครับ จากนั้นก็จะมาที่เมนูรูปแบบ มาที่เมนูที่ชื่อว่าสีตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาเลือกขาวดำ 25% นะครับ คลิกลงไปนะครับ เราก็จะได้ภาพขาวดำที่มีลักษณะความคมชัดนะครับนำไปใช้งานหรือใช้ออกแบบเอกสารของเราหรือว่านำไปเป็นงานนำเสนอที่เราต้องการได้เลยนะครับ ไปฝึกทำกันดูนะครับทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ